สวัสดีจ้า เข้าไม่ได้นะงี้เล่นไหน หรือยังไงดิปัน
มันไม่ support Java 1.25 ไม่ใช่ 1.21.5 แต่กูไม่ได้เล่น Java ด้วยซ้ำ
อ่ะแล้ว
เซิร์ฟเปิดจริงหรือเปิดเก๊เนี่ย
ไม่รู้สิ เปิดจริงนะเซิร์ฟใช่ไหมถ้าเซิร์ฟว่าเปิด ดูใน stream ได้ แต่เนื้อวัวมาเยอะ โอ้ย Enderman ตกใจหมด
แล้วกูเข้าไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ยมันขึ้นศูนย์ player อยู่เนี่ย
ลองเคย เพื่อจะได้ ปุ๊คิด กึก ระเบิด อัน อยู่
เสียงแม่งกระตุกชิบหายไอ้สัส
ก็ไม่แปลกหรอก
ถ้าเล่น REPO นี่น่าจะขำกันทั้งวันอะ
ก็อยากเล่นอยู่นะแต่ไม่
ไม่ นี่คือไม่แล้วก็หายไปเลยไง
หมู่บ้าน วิ่งมาตั้งไกล เจอ ไอ้นี่ถาด โอเค มี โดน
ไปทางลองเอานี่ไปแปลภาษาดูก่อนเผื่อกูเข้าใจอะไรผิด
เออ ขอ
เอ้ยมิกแล้วพิลาเชดกูอะ
ยังไม่ได้ย่างเนื้อหมูเพิ่มเลยอะ ยังไม่มี
กูว่ามึงปิดไอ้นี่ไปเถอะไอ้เหี้ยเสียงมันหายมาหายหาย นี่แล้วมึงก็อ่านด้วยไอ้เหี้ย
ของคุณปันเวอร์ชันอะไร
เวอร์ชันอะไร
คุณปันอะ
1.21.71
อ๋อถ้า71มันไม่ได้ ย้อนเวอร์
มันก็เป็นมันก็เหมือนในตอนนั้นน่ะตอนนั้นก็เล่นได้ไอ้เหี้ย ก็เวอร์ชันเดียวกันด้วยซ้ำนะ
เหรอให้เราไปเปิด
โอเคก่อนจะพูดว่ามึง
แต่ก็เปิดอีก10 กว่านาที
ช่างแม่งดิ คือมึงปิดใช่ไหม
ถ้าจะปิดก็ถ้าจะเปิดก็อีก10กว่านาทีอะเอาปะล่ะ
เอาเลยเอาเลย
โหแล้วก็นั่งจอดำไป10กว่านาทีอะ
ช่างมันเถอะ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
โอเค โอเคไม่มีใครดูไม่มีใครเห็นนั่งจอดำในเดี๋ยวพักนั้น ตัด จะไปใช้เซิร์ฟเดิมเลยเด้อ
เดี๋ยวนะ
ไอ้รอบที่แล้วใช้เซิร์ฟอะไร
อะไรนะ
รอบที่แล้วเซิร์ฟโอเคเซิร์ฟนี้
เซิร์ฟเดิมที่มึงหมายถึงก็คือเซิร์ฟที่เราเล่นไปแล้ว
เถิด
โอ้ย
เปิดอีก16นาที เพราะฉะนั้น มาเล่นเบสบอลกันไหม
อะไรนะ
มาเล่นแบบเบสบอลไล่ฟันเตียงอะไรตี <laughs>
ได้แหละ
แต่ไม่รู้มันจะเล่นได้หรือเปล่า
มั้ง ไม่รู้อะ
ไม่น่าจะได้ นี่คือทำอะไรไว้
นี่เห็นไหมทำไมกูถึงบอกให้มึงไลฟ์ในโทรศัพท์อะมันเป็นแบบนี้แหละ
มันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นไม่ได้เดือดร้อนเจ้าว่าแทนเนี่ย What เจอได้ เรียบไหมครับแพรชื่อ เงี้ยเปลี่ยนนะไม่ครับเอาชีวิตรอด100 วันในโลก พี่ไหม
โยส ทำกันอยู่เลย
ใครเนี่ย
ทำอะไรกัน
ฮะ ไม่ได้ทำอะไร
เสียงใครฟ
ไม่รู้หรอกไม่รู้ไม่รู้
ไอ้ว่า ก็เสียงไป
หาอะไรเล่นนิดเดียวเอง
เอาออกเถอะ เอาออกเถอะขอร้อง หลอนหู มันจะเสียงแหลมไปด้วยเอาเสียงให้มันนี่หน่อย มันแสบหู เสียงแหลมไปโถ เอาเสียง drop มาชนิดหนึ่ง
ยังไงอะดอกมา
เสียงมันแหลมไป เสียงมันก็เหมือนอยู่อะเหมือนนะแต่เสียงแหลมไปหน่อย เหมือนนกอะ เหมือนนกแบบนกกรีดเลยอะเสียงโคตรแหลมเลย ไอเวนเสียงโคตรแหลมเลย โห เสียงเลยรูบี้ไง ไม่ใช่น้องไอเหรอ ตัวอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน เปิดจออะไรด้วยดิจะได้รู้
อื
เออเปิดมา
ม
แต่ตอนนี้จากนั่งไลฟ์มาครับก็เป็นนั่งไลฟ์เฮียอะไรแล้วมัน
กูกลัวบิดไปโรบอกเธอเหี้ยไปนั่งเล่นพิลาเชกับกูดีกว่ามิ
ได้เร็วเปล่า เราบอกอะ ได้เร็วเปล่า เอเวน ตาตกมา4 ดาว ตอนแรก 4.9 ดาวตอนนี้ร่วงมา45 ดาวตอนนี้ ตายตาย
สวัสดีพี่น้องประชาชน เสียงมันแย่มากเลย
เออแย่จริง
แป๊บนึงนะ
แย่จริง
เสียมือ
เสียงมันต่ำไปแป๊บนึง
บ้าเนี่ย
แต่อย่าบ้าง
สวัสดีครับเพื่อนประชาชนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบิดประจำนะฮะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคน
เหี้ยพ่อบริษัทเหี้ย แม่ง
ป้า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 
กูอยู่แม่งไอ้
ไอ้คุณปันต้อง
เสียงพ่อ
คุณปันต้องถูกปรับทัศนคตินะแบบเนี้ย
โอ้ย
คนเลยปรับก่อนเลยเอาไป9 ปีแล้วไปไปไม่รับคนต้อนรับ
ไอ้คุณเซนก็ด้วยนะคุณเซนก็ด้วยนะทำตัวแบบนี้ ประเทศชาติอยู่ยากนะ
เกี่ยวเหี้ยอะไร
Live discord int
ที่กูคิดไว้ในหัวมันต้องใช่ที่เรามันก็ใช่จริงไงเป็นไงเหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ใช่อะไรใช่อะไรใช่อะไรไม่ใช่อะไร
อ่ะเอา เฮ้ยเสียงมาปะ เออ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้แล้ว
เอมี่พูดอยู่ไหมเนี่ย เสียงหายนะเฮ้ย
ฮะ อะไร มีปัญหาได้ปะ เซน แบบนี้ต้องมาคุยกับผมส่วนตัวนั่นแหละ
เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องไปเล่นพิลาเชโกกุโรมิกอ่ะ ใช่ไหมครับเถอะ
อ๋อ ติด เดี๋ยวเปลี่ยนไปไล่เราบอกอ่ะ
เออนั่นแหละไปนั่งเล่นพิลาเชกูนี่แหละ
เปลี่ยนปิด stream